สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งครับกับรายการเสาร์อาทิตย์ไม่ติดบ้านรายการที่พาเพื่อนๆไปกินไปเที่ยวยังที่ต่างๆครับซึ่ง อี พี นี้จะมาอยู่กันที่นี่เลยจังหวัดราชบุรีกับที่แรกของเราที่นี่ครับ ศูนย์แสดงพันธุ์ชนิดสัตว์ป่าเขาประทับช้างครับเดี๋ยวเข้าไปดูไปจากข้างในกันว่าจะมีสัตว์อะไรกันบ้างเข้าไปดูกันเลยครับ
ตรงนี้เราหยิบอาหารไปให้น้องๆได้เลยครับ ส่วนค่าใช้จ่ายก็แล้วแต่เราจะให้เลยครับ ตัวแรกที่เราเจอก็คือนี่เลยเจ้าน้องกวางดาว อร่อยเลยละสิ กินใหญ่เลยงำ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 ส่วนนี่ก็เป็นกวางอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับ ที่เห็นมีเขาก็คือตัวผู้ครับ ส่วนตัวต่อไปที่เราเจอก็นี่เลยเจ้าน้องอูฐ ซึ่งที่นี่จะมีอูฐอยู่ทั้งหมดสองตัวด้วยกันครับ นี่ก็คือตัวที่หนึ่ง ส่วนนี่ก็อูฐตัวที่สองครับ แต่เสื้อสีแดงๆไม่ใช่อูฐนะครับ ผมเองระหว่างที่เดินชมสัตว์นะครับ ก็ขอเล่าประวัติคร่าวๆของศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์ป่าเขาประทับช้างนะครับ ซึ่งที่นี่ตั้งอยู่ที่อำเภอจอมบึง มีพื้นที่ประมาณ ยี่สิบหก ไร่ ซึ่งเราเข้าฟรีได้เลยครับ แต่ถ้าใครจะบริจาคให้อาหารน้องๆ ก็จะมีกล่องรับบริจาคอยู่ด้านหน้าทางเข้านะครับ ข้างในจะมีการแสดงพันธุ์สัตว์ป่านานาชนิด ตามที่เพื่อนๆเห็นกันนั่นแหละครับ ซึ่งสัตว์ที่นี่ส่วนใหญ่จะมาจากการรับบริจาคหรือว่าถูกยึดมาได้ ซึ่งสวนสัตว์ที่นี่เปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงเย็น ซึ่งเปิดทุกวันเลยครับ สวนสัตว์ที่นี่เราจะเดินชมเป็นวงกลม ใช้เวลาในการเดินชมก็ประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงครับ ฟังประวัติคร่าวๆเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปเดินชมสัตว์กันต่อเลย ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งโซนที่ผมชอบครับ กับโซนหมีควาย เดี๋ยวดูน้องเขาเล่นกัน น่ารักอ่ะ
หลังจากที่เมื่อกี้เราไปเที่ยวสวนสัตว์มานะครับ ร่างกายก็เหนียวเหนอะหนะเราก็มาต่อกันที่นี่เลย ธารน้ำร้อนบ่อคลึงครับ ลงมาแช่ตัวเพื่อให้ร่างกายสูบฉีดครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันครับ
ระหว่างทางที่เดินเข้าไปเล่นน้ำก็จะมีร้านขายของนะครับ แต่ถ้าใครจะซื้อแนะนำให้ซื้อตอนขากลับจะดีกว่าครับ เมื่อเดินมาถึงตรงนี้เราจะต้องซื้อตั๋วเป็นค่าเข้าก่อนนะครับ คนละห้าบาท เมื่อซื้อตั๋วเสร็จแล้วเราก็มาดูบรรยากาศข้างในกันนะครับ ซึ่งที่นี่จะมีบ่อทั้งหมดสองประเภทด้วยกัน ประเภทแรกก็คือบ่อดินนะครับ ตามรูปที่เห็นเลย ซึ่งบ่อดินนี้จะอยู่กลางแจ้งครับ ส่วนบ่ออีกประเภทหนึ่งจะเป็นบ่อกระเบื้องครับ ซึ่งบ่อกระเบื้องจะอยู่ในร่ม และเราต้องเสียค่าเล่นน้ำอีกคนละห้าสิบบาทนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะเล่นน้ำกันแบบบ่อกระเบื้อง เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันครับ ตรงนี้ก็คือข้อปฏิบัติในการลงแช่น้ำนะครับ โอ้โห น้ำร้อนมากๆเลยครับ ร้อนจนไข่สุกเลยนะครับ ไข่ไก่นะครับ ไม่ใช่ไข่ผมแช่น้ำเสร็จแล้วขอถ่ายรูปสักสองแอคนะครับ และเดี๋ยวไปเที่ยวที่ต่อไปกันต่อเลย
มาถึงกับอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่ถ้ามาราชบุรีต้องห้ามพลาดครับได้กับที่นี่เลย ถ้ำเขาบิน ซึ่งเขาบอกว่าประวัติก็คือมีพ่อค้าชาวจีนแล่นเรือมาชนกับภูเขาทำให้เขาบินนะครับ แล้วเขาเรียกเพี้ยนไปเพี้ยนมากลายเป็นถ้ำเขาบินนั่นเอง ส่วนอีกข้อสันนิษฐานนึงก็คือภายในถ้ำจะมีหินย้อยสีขาวเหมือนคล้ายๆกับปีกนกคล้ายๆลูกนกกำลังบินเรียกว่าถ้ำเขาบินครับ แต่เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในถ้ำกันว่าจะสวยงามแค่ไหนครับ ไปกันเลย
ระหว่างทางเดินไปถ้ำก็จะมีร้านน้ำ ร้านของขายที่ระลึก รวมทั้งจุดถ่ายรูปสวยๆหลายจุดเลยครับ จะแวะถ่ายรูปก่อนเข้าถ้ำ หรือว่าเข้าถ้ำเสร็จแล้วค่อยมาถ่ายก็ได้ตามใจเลย
เราก็มาถึงหน้าทางเข้ากันแล้วครับ แต่ก่อนจะเข้าก็ต้องไปซื้อตั๋วนะครับ คนละยี่สิบบาทครับ ซื้อตั๋วด้านนู้นเลยครับ นะครับ เข้าไปกันครับ
ซึ่งเราต้องเดินลงบันไดไปทั้งหมด ยี่สิบแปด ขั้นเพื่อเข้าถ้ำนะครับ ซึ่งที่นี่เราสามารถเดินชมเอง หรืออีกแบบหนึ่งก็จะมีน้องนักเรียน คอยพาเราเดินดูและแนะนำประวัติภายในถ้ำครับ เมื่อเดินชมเสร็จแล้วก็สามารถให้ค่าขนมน้องๆได้ครับ ที่นี่จะมีทั้งหมด แปด ห้องด้วยกัน นี่ก็คือห้องแรกนะครับ กับห้องโถงอาคันตุกะ และเนื้อที่ภายในถ้ำจะมีทั้งหมดประมาณ ห้า ไร่เดี๋ยวเราเดินชมบรรยากาศภายในถ้ำพร้อมกับฟังประวัติถ้ำจากน้องไกด์กันครับ
ห้องนี้เป็นห้องที่สองค่ะ ชื่อว่าศิวสถานค่ะ อันนี้เป็นเสาหลักเมืองนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของถ้ำเขาบินค่ะ ก็จะมีผู้คนมากราบไหว้ค่ะ ทางศีรษะนิดนึงนะคะด้านนี้นะคะจะมีรูปทรงคล้ายกับสุนัขนั่งค่ะ มีใบหูปิดใบหน้า มีขาหน้าสองขาค่ะ จะมีลำตัวนะคะ อันนี้คือตูดหรือขาหลังค่ะนี่ค่ะ ห้องนี้นะคะเป็นห้องที่สามค่ะ ชื่อว่าธารอโนราค่ะ ด้านนี้นะคะ จะสังเกตว่าจะมีรูปทรงคล้ายกับธารน้ำตก แล้วก็จะมีขี้ตะไคร่นะคะ เพราะว่าถ้ำนี้ค่ะ เคยอยู่ใต้น้ำทะเลมาก่อน แต่มีเรือสำเภาแล่นชนปากถ้ำจึงทำให้เกิดเรียกว่าถ้ำเขาบิน แต่ชาวบ้านเรียกเพี้ยนเรียกกันไปเรียกกันมาเป็นถ้ำเขาบินค่ะ ห้องนี้นะคะเป็นห้องที่สี่ค่ะ ชื่อว่าสกุลชาติคูหาค่ะ ห้องนี้เป็นห้องของนกนะคะ ด้านนี้จะสังเกตว่าจะมีรูปทรงคล้ายกับปีปากของเขานะคะ แหลมๆ มีตา มีหัว แล้วก็มีคอ มีลำตัวค่ะ ด้านนี้นะคะจะสังเกตว่าจะมีรูปทรงคล้ายกับปีกของเขาค่ะ เราจึงตั้งห้องนี้มีชื่อว่าสกุลชาติคูหาค่ะ ห้องนี้นะคะเป็นห้องที่ห้าค่ะ ชื่อว่าเทวสภาสโมสรค่ะ ห้องนี้เป็นห้องที่กว้างที่สุดหนึ่งไร่เศษ ก็จะมีดารามาถ่ายละครกันค่ะ ค่ะเป็นชื่อว่าหินหลอดเกตแก้วค่ะ เป็นหินที่งอกออกมาใหม่ค่ะ ห้าปีจะยาวได้แค่สองเซนค่ะ นี่ค่ะ ห้องนี้นะคะเป็นห้องที่หกค่ะ ชื่อว่ากินนอนทัศนาค่ะ ห้องนี้นะคะเป็นห้องของกินนารีค่ะ ด้านนี้จะสังเกตว่าจะมีรูปทรงคล้ายกับเก้งนะคะ นั่งอยู่ จะมีหมีสองตัวด้านล่างกับด้านบน แล้วก็จะมีธารน้ำตกค่ะ ด้านนี้นะคะจะสังเกตว่าที่เป็นรูๆจะมีรูปทรงคล้ายกับพระพุทธเจ้ายืนอยู่ค่ะ มีศีรษะ มีแขน มีลำตัว มีขาค่ะ
เป็น อ๋อ อ๋อ ไหนหมีนะ
ตรงนี้จะเป็นทางที่เดินไปชมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ
ระมัดระวังศีรษะค่ะ ก้มลงนิดนึงนะคะ แป๊บนึงนะคะ ตามมาด้านนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะเป็นน้ำใต้ดินค่ะนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นตาน้ำค่ะ นี่ค่ะ อันนี้สามารถใช้ล้างหน้าใช้พรมหัวขอโชคขอลาภขอพรได้นะคะ ห้องนี้เป็นห้องที่เจ็ดค่ะชื่อว่าพฤกษาหิมพานต์ค่ะพฤกษาหิมพานต์หมายถึงป่าค่ะด้านนี้นะคะหินงอกกับหินย้อยมาชนกันค่ะจึงทำให้เกิดมีรูปทรงคล้ายกับลำต้นของต้นไม้ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนด้านนี้ค่ะจะเป็นรูปทรงคล้ายกับค้างคาวยักษ์ค่ะมีหัวลำตัวปีกซ้ายปีกขวาค่ะ นี่คือหัวกับลำตัวค่ะ ที่แปดค่ะชื่อว่าอุทยานทวยเทพค่ะอันนี้เป็นพ่อปู่ฤาษีตาไฟค่ะขอเรื่องการงานเลื่อนยศเลื่อนขั้นได้ค่ะ ค่ะขอเรื่องสุขภาพโชคลาภได้ค่ะแล้วก็จะมีพี่กุมารค่ะขอเรื่องโชคลาภได้ค่ะ แต่เราก็จะออกสู่ทางเดิมที่เราเข้ามาค่ะ
ออกจากถ้ำกันมาเรียบร้อยแล้ว หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะครับ และเดี๋ยว อี พี หน้าจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อก็ฝากติดตามกันต่อนะครับ ฝากช่องเสาร์อาทิตย์ไม่ติดบ้านด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ
ได้ผลไหมยังไงก็ต้องเบรก เบรก เบรกไม่ได้ เบรกไม่ได้